สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปเราคลิปนี้เราจะมาในข้อที่ว่า คนคิดร้ายกำลังรับกรรม เขาทำกับคุณไว้เยอะ ส่งผ่านพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยนะคะ วันนี้เราจับได้ไพ่พรหมยานเป็น พญาสุครีพนะคะ เทพพระจันทร์ พระขันธกุมาร และความไม่เที่ยงนะคะ เทพพระจันทร์เป็นเทพแห่งราตรีนะ เป็นผู้ที่มีเสน่ห์นะ รูปงาม แล้วก็เย้ายวนใจอ่อนโยนนะคะ อบอุ่น แล้วก็มีความรู้สึกนึกคิดนะ อารมณ์อ่อนไหว ไม่มั่นใจ ลังเลใจ อารมณ์แปรปรวน จิตใจรวนเร เพ้อฝัน จิตวิตกนะคะ หวาดระแวง ฉะนั้นบุคคลที่จับได้ไพ่เทพพระจันทร์เนี่ยจะเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาสวยหล่อนะคะ บอบบางอ่อนแอน ผอมเพรียวสมส่วน ผิวพรรณงดงามนะคะ ดุจดั่งผิวของพระจันทร์นะคะ ขาวนวลเหลือง แววตาเจ้าชู้ เป็นคนที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด มีความจำดี มีความรับผิดชอบนะคะ แล้วก็ณตอนนี้เวลานี้น่าจะมีเหตุการณ์เรื่องราวที่ทำให้ตัวท่านเองเนี่ยเป็นคนที่ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบในการตัดสินใจหรือว่าวิตกกังวลเกี่ยวกับการใช้เงินอยู่นะคะ ไพ่พรหมยานพญาสุครีพนะคะ พญาสุครีพเนี่ยเป็นบุตรเกิดจากนางกะละอัจจนากับพระอาทิตย์ที่แปลงกายเป็นฤาษีโคดมนะคะ ก็พญาสุครีพหมายถึงการต่อสู้ดิ้นรนในเรื่องของการทำมาหากิน ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ตัวของคุณเองจะต้องใช้สติปัญญานะคะ เรียนรู้ศึกษาหาความรู้เพื่อที่จะมาบริหารงานของตัวคุณเองนะ อาจจะไม่มีเวลาว่าง หรือว่าช่วงนี้เป็นช่วงของการที่จะต้องจัดสรรการเงินนะคะ ให้มีประสิทธิภาพด้วย พระขันธกุมาร เป็นบุตรของพระศิวะกับพระนางปวารตีนะคะ หรือว่าพระแม่อุมา จะเป็นบุคคลที่อ่อนโยนนะคะ แต่มากไปด้วยประสบการณ์ อาจจะเป็นคนที่ยังอายุไม่มากนัก แต่มีประสบการณ์ที่จะสามารถต่อสู้ดิ้นรนเผชิญหน้ากับปัญหาต่างๆได้นะคะ ในเรื่องของการงานก็จะเป็นคนที่มีความมุมานะอุตสาหะวิริยะภาคเพียรนะคะ มีการสะสางแก้ไขปัญหาต่างๆในเรื่องของการงานได้เป็นอย่างดี การเงินนะคะก็ต้องระวังในการใช้จ่ายนะคะเพราะว่าการเงินที่ได้มาจะต้องเสียแรง นะคะแข่งขันขยันมากขึ้น ถึงจะมีรายได้เพิ่มมากขึ้น ไพ่ของความไม่เที่ยง ความไม่เที่ยงนะคะเป็นความไม่แน่นอนของชีวิต มนุษย์ทุกคนเนี่ยต่างก็มีทั้งทุกข์และก็สุขปะปนกันไปฉะนั้นนะคะ ตัวของท่านเองก็อยู่ในช่วงของการที่ ตอกย้ำสัจธรรมของชีวิตนะคะมีความไม่เที่ยงมีความไม่แน่นอนมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา หรือว่านะคะตอนนี้ก็จะเป็นช่วงของการที่ อาจจะต้อง ทำงาน ด้วยความทะเยอทะยานแล้วก็มุมานะอุตสาหะเพื่อประสบความสำเร็จในชีวิตมากขึ้นนะคะเหมือนกับว่าคุณจะรู้เป้าหมายในการใช้ชีวิต นะคะคุณจะมุ่งเน้นในเรื่องของการทำมาหากินการสร้างครอบครัว นะคะ เรามาดูนะคะ พลังงานของตัวคุณลัคนาราศี ของคนที่มาเจอคลิปเราคลิปนี้นะคะ ลัคนาราศีของคุณและคนที่กำลังคิดร้ายกับคุณ นะคะ และเขากำลังจะได้รับเวรกรรมแล้วเนาะจูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัส Water ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ทรัสราศีพฤษภ ธาตุดิน ซักซิเตเรราศีธนูชาวธาตุไฟ เลโอราศีสิงห์ชาวธาตุไฟ แอริสราศีเมษชาวธาตุไฟพลูโตธาตุลมมิถุนตุลกุม แคปิคอนราศีมังกรธาตุดินนะคะ ยูเรนัสชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม ซันคนเกิดวันอาทิตย์ แคนเซอร์ราศีกรกฎชาวธาตุน้ำแล้วก็เมอร์คิวรีคนเกิดวันพุธธาตุน้ำนะคะตัวเลขวันที่เกิดของคุณและเขามี58 20 1 13 24 2 4 22 9 10 15นะคะ คนคิดร้ายกำลังรับกรรมเพราะเขาทำกับคุณไว้เยอะ สมภารพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยนะมาตรวจสอบพลังงานของคุณกันดีกว่าณตอนนี้เวลานี้นะพลังงานของคุณเป็นอย่างไร ความรู้สึกนึกคิดเป็นอย่างไรนะคะ Queen of Pentacles นะคะ โอ้9เหรียญ พลังงานของตัวคุณเนี่ย เป็นพลังงานของผู้หญิงผู้ชายที่ มีความเพียบพร้อมอุดมสมบูรณ์ไปด้วยนะเงินทองและความสุขนะคะ แต่ว่ามันก็มีเหตุปัจจัยที่ตัวคุณยังมีความวิตกกังวลใจ ในบางสิ่งบางอย่างนะคะ อาจจะเป็นเรื่องงานนะคะ เรื่อง โปรเจกต์งานที่จะต้องทำนะคะ มันเหมือนกับว่ามันมีความสำเร็จอยู่ แต่มันอาจจะยังไม่ได้สำเร็จมากเท่าที่ควรนะคะ มันก็ ยังทำมันต่อไปนะคะ ให้มันดีขึ้นหรือว่าให้มันได้ รับนะคะ การเงินหรือว่าผลตอบแทนมากขึ้นนะคะ บางคนท่านคือเหมือนกับว่าณช่วงเวลานี้คุณจะใช้ชีวิตอยู่กับการทำมาหากิน การสร้างรายได้สร้างความมั่นคงกับตัวเองนะ แล้วก็พยายามที่จะเก็บตัวนิ่งอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง โฟกัสในสิ่งที่สำคัญในชีวิตนะคะ ตัวคุณเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายที่มีชื่อเสียงนะคะ มีความสวยหล่อ แล้วก็มีบุคคลห้อมล้อม สิ่งที่คุณทำนะคะ มันเหมือนกับว่างานที่คุณทำเนี่ย มันทำให้คุณได้รับชื่อเสียง ได้รับโอกาสดีๆ ได้รับความสำเร็จ ได้รับการชื่นชม นะ ได้เหมือนกับว่ามีคนจับตามองจ้องนะ แล้วก็เหมือนกับว่า ช่วงนี้เป็นช่วงของพลังงานของตัวคุณเหมือนมีผู้หญิงผู้ชายนะคะ เข้ามาสนใจประมาณที่แบบเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ 9เหรียญนะ เป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายนะคะ หรือว่า ผ่านชีวิตรัก นะมานะ มันเหมือนกับว่าชีวิตรักที่ผ่านมาเนี่ย มันอาจจะไม่สมหวังก็ได้ หรือว่า อยู่ในช่วงของการที่แบบ มีปัญหากับคนรักเก่า แต่นะสามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่กับ ปัจจุบันได้อย่างมีความสุขกับงานกับเงินกับสิ่งที่ทำนะคะ แล้วก็ตัวคุณเรียกว่าณตอนนี้เวลานี้นะ คุณกลับมารักตัวเองมากๆ คุณกลับมารักงาน คุณกลับมาโฟกัสที่งานของตัวคุณเอง และคุณก็นะคะ วางแผนนะ มีการคิดในเรื่องของการที่จะต่อยอดนะทำธุรกิจอะไรบางอย่างของตัวคุณเนี่ย ให้มันมีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ ที่ผ่านมาอาจจะทำให้ช่วงเวลา คุณเสียเวลาไปกับสิ่งที่มันไม่มีประโยชน์นะคะ แต่เชื่อว่าณตอนนี้เวลานี้คุณเข้าใจแล้วว่าความรักของครอบครัวหรือว่าความสุขของคุณนะ คืออะไรนะ คือการโฟกัสอยู่กับปัจจุบัน และก็นะคะใช้ชีวิตเพื่ออนาคตที่ดีนะคะ ประมาณนี้มันเหมือนกับว่าเราจะเห็นความสุขนะกับครอบครัวกับคนที่มีอยู่ เราไม่จำเป็นต้องขวนขวายดิ้นรน หาใครเข้ามาแทนที่ใคร หรือว่านะคะตัวคุณเองเหมือน พอโฟกัสในเรื่องของการงาน มุ่งมั่นในเรื่องของการเงินแล้วนะ คุณจะรู้สึกเหมือนกับว่าสงบเยือกเย็นมากขึ้น นิ่งมากขึ้นด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า พลังงานของคนที่คิดร้ายกับคุณนะคะ ตอนนี้ เขาเป็นอย่างไร คนที่คิดร้าย เขาต้องรับกรรมแล้วเขาทำกรรมไว้กับคุณเยอะเนี่ยนะคะพลังงานของเขาเป็นยังไงแรนดอมนะคะคนที่คิดร้าย เขาเคยทำกรรมกับคุณไว้เยอะตอนนี้พลังงานของเขาเป็นอย่างไร เขากำลังรับกรรมเรื่องอะไรนะคะ พลังงานของคนคิดร้ายนะคะ The Justice เห็นไหมนะคะ เขากำลัง รับผล ของกรรมที่เขาทำขึ้นมานะคะเขาอาจจะ มี ความไปเกี่ยวข้องเกี่ยวกับ ตัวบทกฎหมายอะไรบางอย่างถูกตัดสินนะคะคดีความอะไรบางอย่างมันเหมือนกับว่าตัวเขาเนี่ยยังนะทำหน้าละลื่นละลิกละลีอยู่เลยนะคะยังไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลย นะเหมือนมีหมายศาลมาแล้ว นะประมาณที่แบบ แจ้งมาแล้วว่าเขาต้องทำสิ่งนี้สิ่งนี้นะ ตอนแรกก็เหมือนกับว่ามีความสุขดีเหมือนไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรแต่สักพักหนึ่งนะคะ เขาก็ รู้สึกว่าหมายศาลที่มาถึงเขาหรือว่าเขาถูกตัดสินในรูปแบบของการที่เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้รับความยุติธรรม ไม่ได้รับความเป็นธรรมตรงนั้นนะคะเขาก็เลยมีการไปร้องขอ นะคะไปอ้อนวอนไปร้องขอไปทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะเหมือนกับระงับหรือว่าหยุดนะคะการตัดสินใจ หยุดหมายศาลหรือว่าเหมือนกับเป็นการที่ไปอ้อนวอนขอให้สิ้นสุดนะการตัดสินใจตรงนี้นะคะมันเหมือนกับว่า ถ้าเป็นในเรื่องของการที่เขาถูกผู้หลักผู้ใหญ่เพ่งเล็งหรือว่าตัดสินเนี่ยนะคะ เขาจะเหมือนกับไปขอร้องไปอ้อนวอนไปขอความเห็นใจไปขอความช่วยเหลือ จากผู้หลักผู้ใหญ่ จากคนที่เป็นนะคะ เป็นคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจนะคะ เป็นในเรื่องของ เรียกว่าการกระทำของเขาพฤติกรรมของเขา ที่อาจจะ ทำตัวไม่น่ารักหรือว่าทำพฤติกรรมไม่ดีคำพูดไม่ดีอะไรบางอย่างนะคะเป็นการที่ไปร้องขอไปอ้อนวอนนะว่าขอให้เชื่อเขาขอให้เห็นใจเขาอย่าตัดสินเขาอย่าพูดกับเขาแบบนี้อย่าทำกับเขาแบบนี้นะคะเหมือนกับว่าเขาใช้ไม้อ่อน ในการร้องขอนะคะ เรามาดูซิว่า สิ่งที่เขาทำผิดเนี่ยเป็นเรื่องอะไร โอ้นะคะ เป็นการกระทำ ที่มันเหมือนกับอาจจะทำร้ายทำลายจิตใจผู้หญิงผู้ชายคนหนึ่งนะคะโดยเขาตัดสินใจ ใช้อารมณ์ชั่ววูบ นะคะในการกระทำของเขาเนี่ย ทำให้ผู้หญิงผู้ชายคนหนึ่ง รู้สึกว่าโดน ครหานินทา นะคะประมาณที่เขาใส่ร้ายป้ายสีผู้หญิงผู้ชายคนหนึ่ง นะคะ ประมาณใส่สีตีไข่ นินทาว่าร้าย ใส่ร้ายนะคะหรือว่าพูด ใส่ร้ายผู้หญิงผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยแล้วก็ ไม่รับผิดชอบนะคะพูดจาใส่ร้ายอ่ะ พูดจาว่าร้ายให้ร้าย นะคะคนคนหนึ่งที่แบบเป็นคนดีอ่ะเป็นคนที่เหมือนกับ ทุกคนมองเห็นว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นคนดีนะคะแต่ เขาคนนี้นะคะคนที่คิดร้ายเนี่ย ไปพูดจาว่าร้ายนะคะไปนินทาไปเหมือนกับไปแซะหรือว่าไปทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ให้ผู้หญิงผู้ชายคนนั้นอับอายขายขี้หน้า ต่อกลุ่มเพื่อนแล้วก็สังคม นะคะ จนทำให้ ผู้หญิงผู้ชายคนนั้น อาจจะเหมือนกับมีความรู้สึกแย่นะคะกับคำพูดของคนคนนี้ด้วยก็ได้นะคะ จนทำให้เหมือนกับว่า มีเหตุให้ผู้หญิงผู้ชายคนนั้น เหมือนไม่เปิดใจ ปิดกั้นตัวเอง นะคะ เหมือนเสื่อมเสียชื่อเสียงด้วยนะคะ ว่าร้ายนินทาว่าร้ายใส่ร้ายป้ายสี แล้วก็ทำให้ คนอื่นมองผู้หญิงผู้ชายคนนั้นในแง่ลบๆนะคะแต่ เมื่อความจริงมันปรากฏนะคะ เขาคนนี้คนที่คิดร้ายกับคุณเนี่ย เหมือนทำเป็นนิ่งเฉย ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ ทำเป็นไม่สนใจว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ย สิ่งที่เขาพูดว่าร้ายผู้หญิงผู้ชายคนนั้น มันออกมาจากปากเขาเขาไม่ยอมรับนะคะแต่ทุกคนได้ยินมาจากปากเขาทุกคนก็ประมาณที่แบบบอกว่าเขาเนี่ยแหละเป็นคนพูดนะแต่เขาก็ไม่ยอมรับนะคะ คนที่เข้าข้างคุณเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่เขาเลยเหมือนประมาณที่ มีการพูดบอกกล่าวตักเตือน นะคะคนที่คิดร้ายคนที่ว่าร้ายคุณเนี่ยว่า ทำไมเป็นคนแบบนี้นะทำไมไปใส่ร้ายป้ายสีเขาแบบนี้นะคะประมาณเนี้ย แล้วทำให้เขาคนนี้คนที่คิดร้ายเนี่ย เหมือนพยายามที่จะ ไม่สนใจ พยายามที่จะไม่ใส่ใจพยายามที่จะปฏิเสธนะคะรับข้อกล่าวหาทั้งหมดเลยนะคะคนคนนี้เหมือนที่พูดที่ทำเนี่ย เหมือนไม่รับรู้ถึงความเจ็บปวดไม่รับรู้ถึงความทุกข์ใจ ของผู้หญิงผู้ชายคนนั้นที่เขาใส่ร้ายป้ายสีเลยอะนะคะ เขาทำเป็นนิ่งเฉยอะทำเป็นไม่สนใจแล้วก็ทำงานของตัวเองไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นประมาณนี้ นะแต่คนที่เจ็บปวดคนที่เสียใจคนที่เสียหน้า นะคือผู้หญิงผู้ชายคนนั้นที่เขาโดนใส่ร้ายป้ายสีนะคะ คนคนนี้ทำเป็นนิ่งนะคะมาดูซิว่า คนคิดร้ายกับคุณเนี่ยนะคะ เขาจะได้รับกรรมอะไร เห็นไหมนะคะ Eight of Swords เขาจะโดนตัดสินจากบุคคลรอบข้างจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะจากคนที่เขา ไม่เชื่อว่านะ คุณ หรือว่าไม่เชื่อว่าคนคนนั้นที่ คนคิดร้ายเนี่ย เขาใส่ร้ายคุณ นะคะเขาใส่ร้ายคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ เหมือนมีการ กระทำหรือว่ามีเหตุปัจจัยนะที่ทำให้ความลับความจริงมันเปิดเผยขึ้นมานะคะ คนที่คิดร้ายเนี่ยทำเป็น นิ่งทำเป็นเฉยทำเป็นไม่สนใจ นะคะ เหมือนไม่ยอมรับคำพูดของตัวเองการกระทำของตัวเองว่าตัวเองเป็นคนผิดตัวเองเป็นคนเริ่มต้นนะคะแล้วทำให้คุณรู้สึกแย่ กับพฤติกรรมตรงนั้นสุดท้ายแล้วคุณก็โดนคนอื่น นะคะ เหมือนตัดสินว่าเป็นคนไม่ดีนะคะโดนสายตาดูหมิ่นดูแคลนจากคนอื่นนะโดนเข้าใจผิดจากคนอื่น นะคะจนทำให้เหมือนตัวคุณอะใช้ชีวิตอยู่ในสังคมแบบเหมือน ต้องก้มหน้ายอมรับอะเหมือนอับอายขายขี้หน้านะคะแต่คนที่คิดร้ายเนี่ยกลับไม่ได้รับกรรมอะไรเลยแต่ตอนนี้เขาได้รับกรรมแล้วเขาได้รับการตัดสินโทษแล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะคะได้ทำให้คนเหล่านั้นเห็นว่าคนที่ผิดเนี่ยเป็นเขาคนนี้อยู่เบื้องหลังนะคะอยู่เบื้องหลังการกระทำคำพูดทั้งหมด นะแล้วก็เหมือนกับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็เหมือนกับอยากจะให้คุณเข้าใจว่านะคะไม่ว่า คุณจะ ทำผิดหรือว่า นะ ถูกกล่าวร้ายยังไง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ยังคอยปกป้องคุ้มครองดูแลคุณสุดท้ายแล้วความจริงมันก็คือความจริงนะคะไม่ต้องกลัวไม่ต้องเครียดไม่ต้องตกใจว่า คนเหล่านั้นจะรู้ความจริงเมื่อไหร่ นะคะ ตอนนี้เขาได้รู้แล้วนะคนเหล่านั้นรู้แล้วว่าคุณไม่ได้เป็นคนผิด คุณไม่ได้เป็นคนกระทำผิดคุณไม่ได้เป็นคนแบบนั้นอย่างที่เขากล่าวหานะคนคิดร้ายคนนี้ก็เหมือนกับว่ามีการกระทำอะไรบางอย่างนะคะพูดหรือว่าทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ในการที่อยู่ดีๆ คนคิดร้ายคนนี้กลับตัวกลับใจนะคะประมาณที่เหมือนเฉยๆ นิ่งๆแล้วก็สำนึกผิดในสิ่งที่เขาพูดในสิ่งที่เขาทำ ในสิ่งที่เขาทำร้ายจิตใจคุณการกระทำของเขาเนี่ยนะคะเขาเหมือนมาทบทวน เหมือนมาคิด พินิจพิจารณาว่าการกระทำของเขาคำพูดของเขา ที่พูดจารุนแรงใส่ร้ายป้ายสีคุณไปเนี่ย เขาไม่น่าพูดแบบนั้นเลยเขาไม่น่าทำแบบนั้นเลย แล้วมันก็มีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างนะคะที่มันเหมือนกับว่าณช่วงเวลาที่ผ่านมา การที่เขาเห็นคุณประสบความสำเร็จ นะคะ เขาเกิดความหมั่นไส้เกิดความอิจฉา เกิดความไม่ชอบในสิ่งที่คุณเป็นในสิ่งที่คุณทำก็เลยทำให้คนคนนี้นะ ทำทุกวิถีทางที่จะทำให้คุณเสื่อมเสียชื่อเสียงนะคนคนนี้ คิดทำทุกอย่างเลย มันเหมือนกับ สิ่งที่เขาทำเนี่ยคือมันเกิดมาจากความรู้สึกจิตใต้สำนึกของเขาโดยที่เขาเหมือนไม่ได้ตั้งใจทำนะแต่มันเหมือนกับว่า มันเป็นการกระทำที่ค่อนข้างที่จะ เหมือนแอบแฝงไปด้วยความรู้สึกอะไรบางอย่างเหมือนสำนึกผิดด้วยแหละนะคะคนคนนี้นะมีความรู้สึกแย่ นะกับการที่คุณประสบความสำเร็จในชีวิตนะที่เขาคิดร้ายกับคุณเนี่ยที่เขาอิจฉาคุณเนี่ย นะคะ กรรมของเขาในสิ่งที่เขาทำ เมื่อทุกคนรู้ความจริงนะคะคำพูดของเขาการกระทำของเขาทุกคนรู้ความจริงหมดแล้ว ทุกคนเข้าใจคุณหมดแล้วว่าคุณเป็นคนยังไง นะคะทุกคนจะเริ่มที่จะเหมือน ไม่เชื่อคนคนนี้ นะไม่สนใจคนคนนี้ไม่เชื่อคำพูดการกระทำของคนคนนี้ไม่มีความเคารพนะต่อคนคนนี้เลยดูสินะสังคมของเขานะที่เหมือนกับว่าเพื่อนๆของเขา ที่เคยพูดคุยกับเขา ที่เคยสนิทกับเขาเนี่ยรู้สึกว่าตีตัวออกห่างจากเขาหมดเลย นะคะไม่สนใจไม่ใส่ใจไม่เชื่อฟัง นะคะเขาไม่มีใครคบเลยประมาณที่แบบว่า ตัวเขาอาจจะต้องเหมือนกับ ทำดีเพื่อที่จะกลบเกลื่อน คำพูดการกระทำของเขาที่เขาคิดร้าย ใส่ร้ายคุณนะตอนนี้เขาได้รับกรรมแล้วแหละ ในสิ่งที่เขาทำเนี่ยนะมันเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำกับคุณ เขาได้รับผลกรรมหมดเลยนะมันสะท้อนย้อนไปหาเขา นะบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้าง เกลียดชังเขา นะคะไม่สนใจเขาอีกไม่แคร์เขาอีกไม่ว่าเขาจะพูดจะทำอะไร นะมันประมาณที่แบบว่า คำพูดของเขาไม่น่าเชื่อถือการกระทำของเขาไม่น่าเชื่อถือนะคะ เขาเป็นคนที่ไม่ซื่อสัตย์ เป็นคนที่เหมือนกับ เนี่ย The Devil เนี่ยคือเป็นคนที่มีจิตริษยา นะคะไม่ชอบไม่อยากจะเห็นคนอื่นได้ดีกว่าตัวเองนะคะแล้วก็คิดวางแผนเนี่ย วางแผนทำลายความสุขของคนอื่น วางแผนทำลายความสำเร็จของคนอื่นตลอดเวลาเพราะว่าตัวเขาเองคือทำอะไรไม่สำเร็จ นะไม่เก่งเหมือนคุณ ไม่มีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตเหมือนคุณนะคะทั้งที่ถ้าแบบตัวเขาเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับว่า คือทำทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนคุณนะหรือว่าอยากจะทำแต่มันทำไม่ได้ ความรู้ความสามารถของคุณและเขามันแตกต่างกันนะคะแต่เขาก็มีในเรื่องของวาทศิลป์การพูดการจา นะคะการกระทำอะไรบางอย่างที่มันสามารถที่จะไปต่อยอดเรื่องอื่นได้แหละแต่เขาดันไม่ใช้ความรู้ความสามารถตรงนี้แต่เขาใช้ความรู้ความสามารถความฉลาดของเขา มาทำลายชื่อเสียงของคุณแทน นะคะ ความสำเร็จของเขาที่เขาควรที่จะได้รับมากที่สุดเขากลับไม่ได้ เพราะเขามัวที่จะเหมือนกับ มาเสียเวลา กับความคิดที่มันเหมือนกับว่าความคิดลบๆ The Devil เนี่ยนะคะ การกระทำที่ไม่ดีกับคุณนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าตอนนี้เขาอยู่ในช่วงของการที่จะต้องชดใช้เวรกรรมนะคะ ชดใช้ผลของการกระทำของเขาเนี่ย7 เหรียญนะ แล้วก็เหมือนกับว่า ความสุขของเขา เขารู้แหละว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ย ผลที่ตามมาถ้าแบบ มันมีในเรื่องของเวรกรรมจริงๆ ผลที่ตามมามันคืออะไร มันมีการสะท้อนย้อนกลับมาหาเขาแน่นอน เขาก็ต้องยอมรับตรงนี้ นะคะเขาทำอะไรกับคุณไว้นี่แหละ เขารับกรรมหมดเลยนะคะ สิ่งที่เขาจะต้องเจอ ผลกรรมที่เขาจะต้องเจอแบบรุนแรง นอกจากนะจะมีคนอื่นจงเกลียดจงชังเขาแล้วนะคะ สิ่งที่เขาจะต้องเจอเนี่ย การกระทำคำพูดของเขา นะคะ ครอบครัวของเขา ความสุขของเขา การเงินของเขา เขาพยายามนะ เขาเป็นคนที่เหมือนจะต้อง เหนื่อยเพื่อครอบครัว เหนื่อยเพื่อลูก เหนื่อยเพื่อคนรักนะคะ เขาอาจจะเครียดเนี่ย คือเขาทำอะไรก็ไม่สำเร็จอะ ทำงานหาเงินนะ ก็เหมือนกับว่าไม่สำเร็จ ลงทุนอะไรก็ไม่สำเร็จ นะ พูด ขอความช่วยเหลือจากใคร ก็ไม่มีใครช่วยเหลือเขา เขาต้องช่วยเหลือตัวเขาเองนะ เขาเป็นคนที่ใส่ใจครอบครัวมากๆเลย นะคะ แต่ว่าคือมันเหมือนกับ สิ่งที่เขาจะต้องรับผิดชอบคือภาระอันใหญ่หลวงในเรื่องของครอบครัว ไม่ว่าเขาจะลำบากตากตำยังไง ก็เหมือนกับว่าตัวเขาเนี่ย ดูสิ The Emperor เนี่ย คือมีภาระหน้าที่จะต้องรับผิดชอบนะคะ มีปัญหาเรื่องของการเงิน หมุนเงินฝืดนะ เงินฝืด นะ หาเงิน มาได้แค่ไหนก็ไม่เคยที่จะเหมือนกับว่าทำให้ฐานะการเงินครอบครัวมันดีขึ้นอ่ะ เป็นหนี้เป็นสินนะ ล้มละลายมีปัญหาการเงินเนี่ย คือแบบเหมือนจะไปมูไปขอร้องนะคะ ไปทำบุญที่วัดไหนวัดไหนก็ช่วยเหลือเขาไม่ได้หรอกนะคะ ปัญหาการเงินเขาแบบฝืดเคืองมากตอนนี้ คนที่คิดร้ายกับคุณเนี่ย นะ แล้วก็ถามว่าเขามีความสุขไหม เขาไม่ได้สนใจความสุขของตัวเอง เขาสนใจแต่ความสุขของครอบครัว นะ คนที่เขาอยู่ด้วยประมาณนี้นะคะ จนเหมือนกับว่าอาจจะต้องเหมือนกับ เรียกว่ายอมก้มหน้ารับกรรมแล้วตอนนี้นะคะ คือ ถ้าเขานะขัดแข้งขัดขาคุณในเรื่องของการเงิน ขัดขวางชื่อเสียงความสำเร็จคุณในเรื่องของการเงิน คนคนนี้กำลังจะมีปัญหาการเงินมาก นะคะ ขอความช่วยเหลือจากใคร ขอเครดิตจากใคร ขอสินเชื่อจากใครมาลงทุนก็ไม่มีใครจะช่วยอนุมัติเขานะคะ เป็นเหมือนกับคนที่หัวเดียวกระเทียมลีบอะดูแลทุกสิ่งทุกอย่างของคนในครอบครัว ส่วนตัวคุณนะคะ คุณจะได้รับ ความสุขและก็ได้รับโอกาสดีๆเรื่องอะไรนะคะ คนคิดไม่ดีคนคิดร้ายก็ต้องรับกรรมอะเนาะส่วนเรานะคะ เราเป็นผู้ถูกกระทำเนี่ยชีวิตของเราจะมีโอกาสดีๆไหมนะคะจะมาชดเชยเรื่องอะไร มีสิ่งดีๆเข้ามานะตัวคุณจะเหมือนกับว่า จะมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะว่าอดีตที่ผ่านมาความทุกข์ใจความไม่สบายใจ นะเรื่องราวเหตุการณ์ที่มันบั่นทอนจิตใจของคุณอ่ะบางคนท่านคือแบบเหมือนพยายามที่จะ ปรับตัวนะ balance ความรู้สึกของตัวเองยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นความทุกข์ใจนะเหตุปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นต่อจากนี้เป็นต้นไปนะไม่ว่าจะเจออุปสรรคปัญหาอะไรคุณเหมือนผ่านมันไปได้อย่างสบายๆเลย นะคะสิ่งที่คุณจะต้องโฟกัสคือในเรื่องของอนาคตข้างหน้า นะคะแล้วก็การมุ่งมั่นที่จะตั้งใจทำงานให้มันสำเร็จนะคะบางคนท่านคือเหมือนกับว่าอาจจะต้องเหมือนกับ เปลี่ยนแปลงความคิดหรือว่ามุ่งเน้นในเรื่องของการโฟกัสในเรื่องของการงานความสำเร็จดีกว่านะคะณช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะทำให้คุณเหมือนกับ เสียเวลาไปกับคำพูดนะคะการกระทำของบุคคลรอบข้างนะคะมันเหมือนกับว่ามันเหนื่อยมากพอแล้วนะณตอนนี้เวลานี้จะเป็นช่วงของการที่คุณจะต้องริเริ่มนะคะสร้างสรรค์ สิ่งนะคะบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของการเงินความมั่นคงในชีวิตนะให้มันดีขึ้นมากกว่านี้นะคะฉะนั้นจงมองไปที่อนาคตข้างหน้านะอย่าไปใส่ใจคนคิดร้ายนะเขาก็ต้องได้รับกรรมนะผลของการกระทำอยู่แล้วนะฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ